ค่ะพบกับนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ก็วันนี้นุ่นมาอัปเดตสต็อก Vios นะคะ เป็นตัวโชว์ Minor Change นะคะ ซึ่งวันนี้นุ่นมาพร้อมกับรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5e ปี 2017 คันนี้เลยนะคะ ซึ่งคันนี้ก็ตั้งขายอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปีใหม่ Minor Change ด้วยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นตัวโฉมล่าสุดตัวโฉมปัจจุบันเลยนะคะ กระจังด้านหน้าและกันชนด้านหน้า ได้เป็น piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะสำหรับการออกแบบของเขานะคะ ก็เป็นรูปตัว Y แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ ก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักของเขาเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองนะคะสำหรับหมายเลขทะเบียนนะคะ 6กไก่ชช้าง 8375 กรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ได้แบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟนะคะ เป็นชุดโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้แล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพามาดูในส่วนของล้อของตัวรถคันนี้กันนะคะ สำหรับล้อนะคะก็ได้เป็นล้อแม็กนะคะ สีลมควันเทานะคะ แบบนี้เลยนะคะ ขนาด 15 นิ้วได้เป็น4รูร้อยนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานขนาด 15 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ สัปดาห์ที่ 4 ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ได้ยางใหม่ๆ ยางดีสภาพดีมากเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่รับรถไปนุ่นบอกเลยนะคะ ว่าใช้งานได้อีกยาวไกลนะคะ สภาพดีๆอยู่แบบนี้เลยเนาะ ถัดมาที่กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับและพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ได้ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ อันนี้ก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ควบคุมจากแผงวงจรด้านในตัวรถได้เลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ ถือว่าไม่หนาและไม่บางจนเกินไปเนาะแล้วก็ที่สำคัญเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ของเขาติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นตัวตกแต่งรถตรงรุ่นนะคะ ที่เขาติดตั้งมาให้แล้วเช่นเดียวกันเนาะ สำหรับมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ทั้ง 4 บานนะคะ ก็ได้สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันเลยนะคะ แบบนี้เนาะ สำหรับคันนี้นะคะ รถได้สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับเชื้อเพลิงของตัวรถคันนี้นะคะ ก็สามารถเติมได้แก๊สโซฮอล์91 95 E20 และ E85 ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ มาในส่วนของด้านท้ายนะคะสำหรับไฟท้ายนะคะนุ่นบอกเลยว่าไฟท้ายเขาได้ไฟท้ายที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์และค่อนข้างลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ ไฟท้ายมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของชุดโคมไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบหลอด LED แบบนี้เลยนะคะ มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยครบเลยนะคะ ในชุดโคมไฟเดียว มีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านท้ายของตัวรถที่เป็นรุ่นของเขานั่นเองนะคะ สำหรับคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีติดในส่วนของรุ่นย่อยของตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นตัว E นั่นเองเนาะเท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับด้านท้ายจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง 2 จุดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกนะคะว่าตัวสัญญาณเตือนนะคะว่ารถนะคะถอยหลังใกล้ชนวัตถุคนหรือสิ่งของนั่นเองนะคะ เดี๋ยวต่อไปนุ่นจะพาไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กันนะคะ ก็สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ สามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านนอกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Vios ถือว่าเป็น city car ขนาดกลางนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปหาที่จอดรถง่ายนะคะ และที่สำคัญมีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยเนาะก็ถือว่าไม่กว้างแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปนะคะ ในส่วนของด้านล่างก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองและถุงเครื่องมือให้ด้วยนะคะ ก็ส่วนแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะคะ โครงสร้างด้านล่างนะคะ ก็ทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตพวกนี้คือนุ่นจะบอกว่ามันอยู่ครบเลยนะคะ รถคือจะบอกว่าสมบูรณ์ทุกคันเลยนะคะเราเน้นขายโครงสร้างเดิมๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถเพชรยนต์ก็นุ่นรับประกันเลยนะคะ ว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนเนาะ น็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ไม่เคยถอดไม่เคยขยับไม่เคยไขเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลย คือนุ่นพยายามแบบจะถ่ายรีวิวให้กับลูกค้าได้ชมนะ แบบใกล้ๆ และอย่างละเอียดที่สุดนะ ก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถนะคะ อันนี้ก็ อยากดูส่วนไหนตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ กด Contact Line ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาถ่ายรูปเพิ่มเติม หรือว่าถ่ายคลิปเพิ่มเติมให้กับลูกค้าได้ชมได้นะคะ มาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ได้ภายในนะ คุมโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เรามาเริ่มกันที่แผงประตูก่อนเนาะ สำหรับแผงประตูนะคะ ของเขาก็จะเป็นแบบตกแต่งด้วยสี rose gold แบบนี้เลยนะคะ มือเปิดได้สีดำเช่นเดียวกัน มีในส่วนของตัวล็อกกระจกนะคะ ระบบ central lock กระจกทั้ง 4 บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ อันนี้พับหูกระจกมองข้าง แล้วก็ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าได้เลย มีในส่วนของโหมดการลื่นไถลด้วยนะคะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยหนัง 3 ก้านแบบนี้เลยนะคะอ่ะนุ่นให้ดูในส่วนของราคาและเลขไมล์นะคะ ก็สำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios 1.5e ปี 2017 นั่นเอง เลขไมล์อยู่ที่ 834 กิโลนะคะก็เราขายกันตามระยะการใช้งานจริงๆนะคะ รถที่นุ่นนำมารีวิวทุกคันนะคะจะต้องมีในส่วนของ เข้าในส่วนของสมาคมนะคะรถมือสองที่ใช้แล้วนะคะหรือว่าสมาคมรถยูสคาร์นั่นเองเนาะทุกคันจะต้องมีในส่วนของฉลากรถยนต์ใช้แล้วติดตั้งไว้พร้อมราคานั่นเองเนาะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะด้วยกับตัวนี้เป็นตัว E นะคะเครื่องเสียงยังได้เครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานอยู่นะคะก็สามารถฟัง CD วิทยุ FM AM ได้เป็นปกติเลยนะคะ ในส่วนของระบบแอร์ได้แอร์แบบอนาล็อกนะคะปรับความเย็นได้ตามใจชอบเลยสำหรับคันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะขับค่อนข้างง่ายนะ มาดูในส่วนของเบาะนะคะก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะก็เป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดเลยนะคะก็มีแอร์แบ็กนะจำนวน1คู่หน้านั่นเอง มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มเช่นเดียวกันนะคะนั่ง3คนได้แบบสบายๆเลยนะคะระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังถือว่าไม่กว้างและไม่แคบจนเกินไปเนาะ อันต่อมาเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้พร้อมๆกันเลยเนาะ อันนี้คือนุ่นจะบอกว่ารถอ่ะคือแบบเป็นโฉมที่นุ่นชอบมากเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะขนาด 1,500 ซีซีได้เครื่องยนต์ฝาขาวเลยนะคะก็ ฝาเครื่องนะคะน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังตรงกับสำเนารถทุกตัวอักษรเลยนะคะนี่นุ่นให้ดูใกล้ๆเลยนะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะนี่นะนุ่นให้ดูนะคะเราเน้นขายโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์ตรอยน็อตแก้มซ้ายอันนี้น็อตแก้มซ้ายก่อนนะคะค่อยๆไล่ลงมาเลยเนาะมาจนถึงคานด้านหน้าน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดเลยนะคะคานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะก็ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถพร้อมทดลองขับได้ด้วยนะคะมาจนถึงแก้มคานด้านขวาแล้วนะคะเนาะเราเน้นขายโครงสร้างเดิมจริงๆนะคะสติกเกอร์มอก.ก็ยังสภาพดีอยู่นะคะติดในส่วนของเบ้าโช้คนั่นเองนะคะสำหรับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตาปั๊มของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะแผ่นกันความร้อนก็สภาพยังดีอยู่ติดแน่นทนทานอยู่นะคะก็รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักนะคะเครื่องยนต์ไม่เคยตัดต่อและรถไม่เคยมีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ 1.5e ปี 2017 คันนี้นะคะก็ตั้งขายอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะที่เบอร์ 084-004-2099 นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ